พรเสงี่ยมรีสอร์ทสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมบ้านแต่ละหลังนะคะ ภายในรีสอร์ทค่ะ เราได้ทำการทาสีใหม่แล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้สดใสสวยงามน่าพักมากขึ้นค่ะ หลังแรกนะคะ เรามาเจอกันที่บ้านพรภูผาเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นเรือนไม้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเจอชิงช้าให้นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งสังสรรค์กันค่ะ แล้วก็รอบๆนี่ก็คือจะเป็นต้นผลไม้นะคะ ต้นผลไม้เยอะมากค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลของเขานะคะ ก็เลยยังไม่ออกผล นี่ค่ะก็คือจะเป็นโต๊ะนั่งเล่น หลังนี้ชื่อว่าบ้านพรภูผานะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองหลังในพื้นที่เดียวกันนะคะ ข้างๆถัดมาก็จะเป็นบ้านพรธาราค่ะ และเราก็ยังจะมีพื้นที่นะคะ ให้นั่งเล่นกันอีกนะคะ ใครอยากจะมานั่งมุมนี้ก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นโอเพ่นนะคะ ไม่มีหลังคานะคะ มุมนี้ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ที่มีเต็นท์นอนนะคะ และอยากจะกางเต็นท์ก็สามารถที่จะเอาเต็นท์มาได้นะคะ เอามากางนอนได้นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบ้านพรภูผากันนะคะ นี่เลยค่ะ ขึ้นมาเราก็จะเจอที่ระเบียงเลยนะคะ เป็นที่นั่งเล่น ถ้าหากว่าเปิดประตูห้องออกมานะคะ ก็จะเจอระเบียงเลยค่ะ แล้วก็ที่ระเบียงก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะคะ อยู่บนระเบียงเราก็สามารถที่จะมองเห็นภาพต่างๆลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้าหากเราลงจากตัวบ้านแล้วนะคะ ลงมาก็จะเจอที่นั่งเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะนะคะ จะนั่งมุมนี้หรือจะนั่งมุมนี้ก็ได้ค่ะ เลือกตามสบายได้เลยนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ มีต้นไม้ล้อมรอบเลย จบจากบ้านพรภูผาและพรธาราแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมบ้านหลังอื่นๆกันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะในขณะที่เราออกมาจากตัวบ้านแล้วนะคะ เราก็จะเจอมุมต่างๆ สามารถที่จะถ่ายรูปได้เลยนะคะ น่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ มุมนี้ก็ จะเป็นมุมชิงช้าด้วยนะคะ มานั่งเล่นได้ค่ะ ถ่ายรูปกัน สวยๆ ส่วนมุมนี้ หลังนี้ก็คือจะเป็นสถานที่ติดต่อสอบถามนะคะ หรือออฟฟิศของเรา ซึ่งทำไว้ก็น่ารักสวยงาม น่าพบปะสังสรรค์กันค่ะ นี่เลยค่ะ เรามาที่หลังนี้กันนะคะ หลังนี้ชื่อว่าพรประดิษฐ์ค่ะ เป็นหลังสีเหลืองอ่อนนะคะ สีสันจะสดใสสวยงามมากค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งเล่นข้างนอกบ้านด้วยนะคะ แล้วข้างหน้าบ้านก็จะมีต้นชมพู่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังออกลูกอยู่นะคะ แต่ก่อนหน้านี้จะออกลูกดกมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้ามาก็สามารถสอยเก็บทานได้เลยค่ะ เราไม่ห่วงนะคะ หลังถัดมานะคะ ชื่อว่าบ้านพรนิรันดร์ค่ะ เป็นหลังที่ทาด้วยสีเขียวตองอ่อนค่ะ นี่เลยนะคะ ข้างหน้าบ้านก็จะมีโต๊ะให้นั่งชิลๆกันอีกแล้ว น่ารักไหมคะ มีดอกกล้วยไม้ออกดอกสวยงามเลย แล้วก็หลังถัดมาค่ะ บ้านพรตะวัน หลังสีชมพูสดใสเลย แล้วก็แต่ละหลังนะคะ ก็จะมีโรงจอดรถให้ด้วยนะคะ ทุกหลังเลย นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมี ต้นมะม่วง แล้วก็ต้นชมพู่ แล้วก่อนหน้านี้ก็ออก ผลเยอะมากเลยค่ะ ลูกค้ามาก็เก็บกันนะคะ เราก็ให้เก็บค่ะ หรือบางทีเราก็สอยให้เขาได้รับประทานกันตอนนั้นเลย ก็เป็นอะไรที่ สนุกสนานนะคะ หน้าบ้านแต่ละหลังเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีที่นั่งทุกหลังเลยนะคะ หลังถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลังพรรักษาค่ะ จะทาด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีดอกไม้ ดอกไม้น่ารักน่ารักค่ะ นี่เลยค่ะ พรรักษานะคะ แต่ละหลังทุกหลังเรามีที่นั่งให้นะคะ หรือถ้าใครจะถ่ายรูปที่ ผนังของตัวบ้านก็น่ารักนะคะ ก็เป็น background ที่สวยงามค่ะ มีลูกค้าที่ถ่ายรูปไปออกมานี่สดใสมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหลังพรจันทราค่ะ เป็นหลังสีม่วง สดใสเลย แล้วก็แต่ละหลังเราก็มีโรงจอดรถให้นะคะ มองไปด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นสวนเห็นต้นไม้นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ สดใส มองแล้วก็ชื่นใจค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ ที่นี่นะคะเราก็จะมีต้นไม้เยอะมากค่ะ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นผลไม้นะคะ หลากสีสันเลยค่ะตามบ้านแต่ละหลัง แล้วก็ข้างหน้านี่เราก็เทปูนนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดเนี่ย สามารถที่จะเดินออกมาแล้วถอดรองเท้าได้เลยนะคะ เพราะว่าสะอาดค่ะ สถานที่จอดรถเราก็มีให้จอด เยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้ทั้งข้างใน แล้วก็สามารถจอดได้ทั้งข้างนอกเลยค่ะ ที่จอดรถเยอะค่ะ นี่เลยค่ะ แต่ละหลัง แต่ละหลังนี่คือก็จะเป็นส่วนตัวนะคะ หลังใครหลังมันเลยค่ะ อยู่กันแบบสบายๆนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตอนช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าเงาะนะคะ เงาะก็จะออกลูกแล้วค่ะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มแดงแล้วนะคะ ลูกค้ามาก็สามารถที่จะเด็ดทานได้เลยนะคะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ มุมไหนก็ถ่ายรูปได้น่ารักนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดจะมาพักที่พรเสงี่ยมรีสอร์ทนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาจองหรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะที่ 063-738-7787 นะคะ ทางรีสอร์ทยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วมาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ